วันนี้ธัญญากับนาธานนะคะ อยู่ที่บ้านยาหอมของตระกูลบุญยรัตเวชตระกูลหมอยา5แผ่นดิน เจ้าของสูตรยาหอมตราม้ามาฮิวกายฮิวใจกันที่นี่เลย ด้วยกิจกรรมที่แสนจะผ่อนคลาย ใครชอบ Aroma Therapy นะคะ ต้องถูกใจแน่นอน เพราะมีทั้งสปาและคาเฟ่ ก่อนจะไปเจอกับแขกรับเชิญนะคะธัญญาก็ขอนวดด้วยโปรแกรมสุดฮิตของที่นี่ก่อนเลยค่ะ โปรแกรมนวดของบ้านยาหอม โดดเด่นการนวดไทยและใช้กลิ่นอโรมา ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 400 บาทนะคะ มีทั้งนวดไมเกรน นวดประคบ นวด oil ส่วนเราสองคนเลือกการนวดแบบไทยนะคะ VIP Private Massage Room ราคา 1,500 บาทค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับเจ้าของบ้านยาหอมนะคะ พี่ไอดลชัยบุญยรัตเวชนะคะ สวัสดีค่ะพี่ไอ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ซึ่งพี่ไอเนี่ยต้องบอกว่าสวมหมวกหลายใบมากหนึ่งเป็นอดีตนักร้อง เป็นนักการตลาดนักสร้างแบรนด์นะคะ
อืม
แล้วก็เป็นอาจารย์ด้วย
ใช่ครับ
ใช่ไหมโอ้ยทำไมทำหลายอย่างจังเลยคะ
เป็นโรค hyper ครับ อ
โอ้โห
ยู่เฉยๆไม่เป็น แล้วก็ชอบทำอะไรหลายๆอย่างแต่สำคัญที่สุดคือการสร้างแบรนด์นั่นแหละ
ค่ะ อือฮึ
เป็นอาชีพหลักของเรา
ค่ะ สร้างมากี่แบรนด์แล้วจำได้ไหมคะ
เป็นร้อยฮะ
โอ้โห
จริงๆเราเป็นนักโฆษณาเก่าอะ
ค่ะใช่แล้วเจอกันตอนเด็ก
ยัง ธัญญาเคยเล่นให้เราด้วยครับในสมัยเป็นวัยรุ่น
ค่ะ โอ้ยเราย้อนไปกี่ปีคะเนี่ย
ประมาณ 40 ปีได้ สมัยอยู่โอกิวี
เขารู้อายุเลยพี่ไอเขารู้อายุเลยค่ะ
จำได้ก็ไปถ่ายขนมถ่ายโลชั่นให้พี่ด้วยอะไรเงี้ยครับ
อือฮึ นั่นไง
ครับ
นะครับ นอกจากนวดนะครับมีโปรแกรมอื่นๆไหมครับที่นี่
คือที่เนี่ยจริงๆแล้วอ่ะมันเป็นบ้านที่ทำยาหอมมา
ค่ะ
ประมาณ100 กว่าปีชื่อว่าสุคนธโอสถรามาและครอบครัวบุญยรัตเวชของพี่เนี่ยเป็นหมอยามาตลอด5แผ่นดินเลย
อือฮึ ค่ะ โอ้โฮ
ตั้งแต่คุณปู่ทวดจนถึงคุณทวดคุณปู่คุณพ่อแล้วก็พี่ใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
ถ้าดูจาก ประวัติศาสตร์เนี่ยนะครับ
อย่างงี้เรียกว่า Hall of Fame ได้เลย ไหมคะ
Hall of Fame ของเราใช่คุณ
เฟรม
อืม
ปู่ทวดเนี่ยเป็น คุณหมอยาแพทย์สมุนไพรหมอยาไทย
ค่ะ
Apothecary ใช่ไหม
ใช่ครับเป็นคล้ายๆว่าเป็นสูตรแบบดั้งเดิมนะฮะคุณทวดพี่ก็เรียนหมอไทยนะครับพอคุณปู่เนี่ยเป็นแพทย์ศิริราชรุ่นแรกขอพระราชทานนามสกุลบุญยรัตเวช
อือฮึ ค่ะ แรกอืม
ซึ่งเป็น
ต้องอาจจะเป็นเพื่อนกับปู่เนี่ยนะคะเนี่ย
ไปได้ไหม
ใช่ปู่ก็แพทย์ศิริราชเหมือนกันค่ะแต่ไม่รู้รุ่นแรกหรือเปล่า
ศิริราชรุ่นแรก นั่นแหละนะ <laughs> ก็เป็นหมอมา5แผ่นดินใช่ไหมแล้วก็
ค่ะ
คุณพ่อเริ่มเป็นวิศวะแล้วก็ตัวพี่คือด้านนี้ครับ
อุ๊ยพ่อนี่ก็วิศวะทำไมเราเหมือนกัน
ก็คือ <laughs> รู้สึกเป็นดวงสมพงษ์นะครับต้องมันอยู่ที่นี่แล้ว
นั่นน่ะสิคะ นั่นน่ะสิคะ <chuckles>
<laughs> ครับก็เกณฑ์ที่มาของบ้านยาหอม
ค่ะ
ซึ่งเราก็วางตำแหน่งว่ามันไม่ใช่แค่ร้านอาหารหรือร้านนวดอ่ะแต่มันเป็นบ้านที่นำสุคนธบำบัดแบบไทยเนี่ยนะครับคือใช้ภูมิปัญญาไทยยุคเก่าเพื่อ
ค่ะ
มาแก้เครียดกับแบบคนยุคใหม่
ค่ะ
นี่คือที่มาที่ไปของแบรนด์บ้านยาหอม
แล้วก่อนหน้าเนี้ย บ้านหลังเนี้ยเรือนหลังเนี้ยเป็นอะไรมาก่อนนะ
เป็นโรงงานทำยาหอมสุคนธโอสถตรามา ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่6เลยครับ
อ
มาจืนถึงรัชกาลที่9นะครับแล้วก็ตอนหลังเนี่ยพระราชบัญญัติเขาไม่ให้มีโรงงานอยู่ในเกาะรัตนโกสินทร์คุณปู่พี่ก็เลยย้ายไปอยู่ดาวคะนอง
ม อือฮึ อ
บ้านหลังนี้ก็เลยปิดร้างมา20กว่าปี
ืม โอ้โฮ
ครับ
แล้วมาทำใหม่
ก็เริ่มเนี่ยเพิ่งเรโนเวทมาทำใหม่เมื่อ 3-4 ปีที่แล้วเองนะครับแล้วเราเป็นนักสร้างแบรนด์แล้วก็ชอบเล่าเรื่องมันมีเรื่องเล่าของ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครอบครัวอันนี้นะครับมีทั้งอาหารจากคลองบางหลวงซึ่งเป็นคุณย่าของพี่เองแล้วก็สูตรการนวดต่างๆน้ำมันนวดทุกอย่างทำเองหมดเลย
อืม อืม
ครับ
แสดงว่าก็คือเหมือนแบบสืบทอดมาตั้งแต่ยุคโบราณ
ถูกครับ
เกี่ยวกับการนวดด้วยเพราะทำยาหอมใช่ไหมคะ
ใช่คือที่บ้านบุรีรัตเวชเนี่ยเก่งเรื่องสุคนธบำบัดหมายถึงว่าใช้สมุนไพรเป็นกลิ่นหอมอะครับ
อื
พอใช้กลิ่นบำบัดเนี่ยมันจะไม่ต้องใช้ยาฝรั่งนึกออกไหมครับยาหอมยาไทยทุกอย่างได้ใช้สมุนไพรที่มีกลิ่นหอม
ม ค่ะ อือฮึ ค่ะ
ช่วยเรื่องหัวใจ
ค่ะ
ความดันอะไรพวกนี้ครับ
อืมดีจังเลยอะ
ครับ
เมื่อกี้เห็นบอกมีอาหารด้วย
มีอาหารเป็นไทยยุคเก่านะครับซึ่งพี่ก็เติบโตมาจากคุณทวดคุณย่าที่มาจากคลองบางหลวงอ่ะเพราะจะอาหารที่เดี๋ยวจะนำมาโชว์เนี่ยก็เป็นสูตรคลองบางหลวงหมดเลย
อุ๊ย ค่ะ ค่ะ อุ๊ย
อาหารโบราณโบราณอะไรอย่างนี้
หิวแล้วอะค่ะ ได้ชิมใช่ไหมคะ
ได้เลยครับ
เราไปกันเลยไหมคะ
เอาเลยเลยนะ
<laughs> เอาเลยค่ะ
เริ่มหิวแล้วครับ
ไปกันค่ะพี่ใหญ่
เอาเลยครับเดี๋ยวพาไปชม
พี่ใหญ่นำเลยค่ะขอบคุณค่ะไป
ได้เลยครับครับ
ไป
<chuckles>
อื
อุ๊ยน่าทานทั้งนั้นเลยอะพี่ไห
น่าทานไหม
น่าทานมากแนะนำเลยได้ไหมคะ
เป็นอาหารโบราณทั้งนั้นเลยคือบ้านยาหอมเนี่ยก็ต้องเป็นอาหารต้องเป็นยา
อืม ค่ะ
นะครับครอบครัวฝ่ายชายเนี่ยเป็นหมอยาฝ่ายหญิงเป็นลูกขุนนางทำขนมเก่งอยู่คลองบางหลวงเพราะฉะนั้นสูตรอาหารที่นี่ก็คือผสมผสานสูตรคลองบางหลวงแต่ใส่ความสมุนไพรพวกเครื่องเทศแบบหมอยาเยอะๆนะครับเอาตั้งแต่เมนูแรกแล้วกันนะครับเป็น signature ที่นี่
อืม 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 ค่ะ ได้เลยค่ะ หนูตักไปด้วยเลยนะคะ
คือต้มจิ๋วครับ ต้มจิ๋วเนี่ยเป็นอาหารโบราณสมัยรัชกาลที่ 5 คือเต็มไปด้วยเครื่องเทศนะครับใบกะเพราโหระพาพริกขี้หนูอย่างเงี้ยมันฝรั่งคือทุกอย่างเนี่ยไม่ต้องใส่น้ำตาลนะมันกลิ่นหอมหวานมาจาก
หอมมาก
มันฝรั่งแล้วก็
อืมได้กินถึงนี่เลย
ส้มมะขามอันนี้เวลาหน้าหนาวเนี่ยทางคนโบราณเขาชอบกินต้มจิ๋วฮะจะได้ไม่เป็นหวัด
ค่ะ
ครับ
เป็นไง
หืม
มันจะต้มยำก็ไม่เชิง
อร่อยมาก
ใช่ไหมอร่อยมาก
ไหม
ใช่ต้มยำก็ไม่เชิงแต่ว่ามัน
ฮะ ต้มแซ่บก็ไม่เชิง
อืม
ใช่
แต่มันจะหอมพริกขี้หนู
เหมือนกึ่งกึ่ง
ถูกค่ะ
หอมโหระพาหอมกะเพรา
หืม
อืม
แล้วมันจะนัวนะฮะระหว่างเปรี้ยวส้มมะขามกับมันฝรั่งที่เป็นความหวาน
จริง
นะฮะ
ชิมเลย
อันนี้เรียกว่าต้มจิ๋วฮะ
อืม
ต้มจืดสุดยอด
ครับต้มจิ๋วกระดูกอร่อยไหม
อร่อยเนาะ
อร่อยมากครับ
นะฮะ แล้วก็อันที่สองคือแกงรันจวน
แกงรันจวน
แกงรันจวนคล้ายๆต้มจิ๋วแต่ใส่กะปิ นะครับเครื่องเทศก็เยอะนะครับแล้วก็เป็นแกงรันจวนหมูครับแล้วก็ไม่ค่อยไม่หากินไม่ค่อยมีนะครับอันนี้ก็เป็นสูตรที่พี่โตมาจากคุณย่าท่านทำให้เราทานตอนเด็กๆอะไรเงี้ยนะครับ
อืมโอ้ชอบเลยอะ ค่ะ อืม
มันก็ดูเป็นยาเช่นกันนะครับแล้วก็อันที่3คือยำทวายนะครับ
ยำ
อืม
ยำทวายนี่คือเป็นดอกไม้แล้วเป็นพืชสมุนไพรนะโดย
ทวาย
ค่ะ
เฉพาะน้ำจิ้มเนี่ยใส่เครื่องเทศเยอะๆ
โอ้โฮ
แล้วมัน healthy มากแล้วไม่อ้วนด้วยครับเหมาะสำหรับคนแบบอยากจะลด
หืม
shape
กลัวอ้วนกลัวอ้วนสุขภาพสุขภาพ
กลัวอ้วนอะไรเงี้ยนะฮะ
อืมแต่ทุกๆอย่างตรงนี้ก็ดูแบบเหมือนดีต่อสุขภาพมากๆเลยนะ
ค่ะ
ดีต่อสุขภาพแล้วก็อร่อยด้วยฮะแล้วก็
อืม
อร่อยจริง
ทุกอย่างมันจะมียาเพราะสมุนไพรไทยเนี่ยมันมีฤทธิ์เป็นยาเยอะ
ค่ะ
แล้วที่นี่แบบหนักเครื่องเทศนะฮะส่วนเรื่องเครื่องดื่มนะฮะต้องมาทุกคนมาที่นี่ต้องชายาหอมเลยครับ
ดูสิ ค่ะ หือ
อันนี้คือชามะตูมยาหอมนะครับ
อาอยู่เทเลย
ๆชามะตูมยาหอมอ๋อ
เราจะหยดผงยาหอมเข้าไปซึ่งเราก็อยากให้คนยุคใหม่เนี่ยไม่กลัวยาหอมเพราะคนนึกว่ายาหอมต้องแบบไม่สบายเท่านั้นหรือเป็นของคนโบราณนะเราก็
อยู่จัดเลย ค่ะ
เอาป่ะ
เลยทำเป็น fusion drink นะน่าทานลอง
ต้องชิมต้องชิม
drink เลยนะครับ มันมีทั้งมะตูมตะไคร้อะไรพวกนี้นะครับแต่เราก็ให้กินมะตูมก่อนวันนี้มันจะหวานหวานตัดกับยาหอมดีครับ ยาหอมนี่ดีนะช่วยเรื่องความดันฮะเรื่องย่อยอาหารด้วยฮะลองทาน
ค่ะ อืม
อืม
เห็นไหมมันมีกลิ่นยาหอม
กลิ่นหอมเลย
ไม่หอม
แต่ไม่รุนแรงฮะกินได้สบายๆฮะ
ใช่ครับ ไม่ไม่ใช่ มันเป็นกลิ่นที่สมมติว่าเราไม่สบายใช่ไหมครับมันน่าจะทำให้รู้สึกดีขึ้น
ใช่ฮะ
อาตอนเนี้ยอยู่อะเพิ่งกำลังจะหาย
ถูกครับ
กำลังจะหายจากหวัดใช่อืม
หวัดอะรีบกินเลย
รีบกินเลย
อืม
ไหมมันจะมีกลิ่นยาหอมโชยเข้า
อืม
ค่ะ
มาครับ
ใช่ครับเป็นกลิ่นยาหอมเลยแต่ไม่ได้
ใช่
ไม่แรงไม่รุนแรงมากครับ
รุนแรงใช่ครับ อร่อยครับ
ครับต่อไปก็คือเอ็กซ์เพรสโซ่น้ำมะขาม
เมื่อกี้ใส่นิดอร่อย
ธรรมดาที่อื่นก็ใส่ยูสุใช่ไหมครับแต่ดังนี้เราใส่น้ำมะขามมันจะตัดนะฮะน้ำมะขามมันช่วยย่อยใช่ไหม
ค่ะ
คือถ้าเราไม่ใส่น้ำมะขามไปกินเอสเปรสโซ่มากๆบางทีบางคนท้องอืด
อาใช่ครับ
อืม
อันนี้มันเป็นเหมือนเป็นยา
ค่ะ
ฟิวชั่นหยินหยางมีความเป็นภูมิปัญญาไทยโบราณกับสากลนะครับและสุดท้ายนี่ก็
อืม
signature เหมือนกันน้ำยาอุทัยพีช
ของยู อุทัย
คุณใช่ไหมสมัย
ยูรู้จักหรือเปล่า
คืออะไรอะครับ
เด็ก
อุทัยทิพย์ที่ใส่เป็นน้ำแดง
คืออะไรครับ
ๆน้ำแดงสมัยคนโบราณเวลาเขากระหายน้ำเขาจะเหยาะน้ำยาอุทัยในน้ำไง
น้ำยาอุทัย
แล้วพอโตมาก็เขาไป
ไปทา
ทาปากทาแก้ม
ทำให้ปากแดงๆนาทาลองคนฮะลองคนแล้วมันมีน้ำพีชอยู่ข้างล่างครับ
ตอนสมัยไอวัยรุ่นน่ะ
เดี๋ยวนะ
ทุกอย่างมันจะเป็นแบบฟิวชั่นเนี่ยฮะ เป็นไงครับอร่อยไหมครับที่นี่
มีทั้งเปรี้ยวทั้งหวาน
ใช่ฮะ
นะครับอร่อยมาก
อืม
ครับ
อืมอ่ะ ยู
ครับ
ให้ยูคลุกเลย
อ่า
คุกนะทานคุกเลย
<laughs> เนื้อไก่ใช่ไหมครับ
แล้วไก่ฉีกฮะไก่ฉีก
อ๋อไก่ฉีก
อืม อืม
เป็นไง มันแบบมันไม่
อืม
ดูแบบไม่เลี่ยนมันไม่อ้วนดีฮะ
ไม่หวานแล้วก็มีความเผ็ด
ใช่ครับ มันมีความเป็นเครื่องเทศนะพี่ชอบมากเลย
ใช่เครื่องเทศเครื่องเทศชัดมาก
เออ
ตรงนี้นะอร่อย
นะครับ
อืม
อร่อยมากครับ
กินได้ไหม
อืม
ไม่เผ็ดไปเนาะมันแค่แบบเผ็ดเผ็ดแบบเครื่องเทศอย่างนี้
เผ็ดพอดีครับ อืมมีผักเต็มไปหมดเลยคือแบบรู้สึกสดชื่น
ขนมฮะขนมนี่ก็โอเคแน่นอนที่สุดกับตะโก้โบราณนะครับ
อือฮึ
อืม
แล้วก็บัวลอยเผือก
ค่ะน่าทานมาก
คือทุกอย่างก็เป็นแบบตำรับโบราณทั้งสิ้นเลยนะฮะตะโก้ที่นี่ก็แบบไม่เน้นหวานฮะนะฮะ
อืม
นะมันไม่หวานนะฮะ
ไม่หวานมากค่ะอร่อยมาก
แล้วก็บางทีหมดแล้วหมดเลย
อื
<laughs> แล้วแต่อารมณ์คนทำ
ม <laughs>
<laughs> อันนี้บัวลอยเผือกฮะกะทิก็คั้นเองให้เนี่ย
เอ๊ะ
อืม
นะฮะ
น่ากินมาก
เป็นไง
อือหือ
ไม่หวานมากเกินไปฮะที่นี่ไม่เน้นหวานมาก
อร่อยมาก ครับหวานพอดีเป๊ะเลย
ครับ
กลับมาของคาวแล้วนะ
สุดยอด
เอามาของข้าวใหม่
ราคาที่นี่ราคาอาหารไม่แพงเลยนะคะเริ่มต้น180 บาทใช่ไหมคะพี่ใหญ่
ใช่ครับ
โอ้ราคาดีแล้วสถานที่บรรยากาศคือเลิศมากอะรสหรู
อยากให้อยู่ได้ทั้งวันแหละตั้งแต่เช้าจนเย็นอย่างเงี้ยฮะครับ
ค่ะส่วนใหญ่เวลาลูกค้ามาเขาอยู่กันนานไหมคะ
อยู่นานนวดเสร็จก็กินกินเสร็จแล้วนวด
<laughs> วนไปวนมา
ไม่อยากกลับ
ไม่อยากกลับเลย
แล้วตอนคืนไปปาร์ตี้ต่ออะไรเงี้ยคือ
อื
อืม
ม
ตามสบายบางคนเอาแล็ปท็อปมาทำงานอะไรเงี้ย
โอ้ดีจัง
เราก็อยากให้เป็นอย่างนั้นนะ
มันอารมณ์ feel เหมือนอยู่บ้านนะคะ
ใช่
บ้านที่แบบบรรยากาศดีมีเสียงน้ำมีกลิ่น
อะไรอย่างเงี้ยครับ
แบบรู้สึก
หอม
ครับ
รีแลกซ์
ใช่ใช่
อืม เห็นมีมุมเวิร์กช็อปด้วยพี่ไอ
ใช่อยู่ใกล้ๆตรงนี้เราจะมี DIY workshop จะให้ลูกค้าเนี่ยทำถุงหอม
ค่ะ อือหือ
ที่เป็นอโรมากลิ่นเฉพาะตัวเอง
ค่ะ
ซึ่งเราเลือกได้ที่นี่มีให้เลือก
โอ้ยเลิศจัง
24 กลิ่น
โอ้
โอ้
ธัญญากับนาธานสามารถจะผสมผสานเนี่ยกลายเป็นกลิ่นเฉพาะตัวเราได้
อืม ค่ะ
เดี๋ยวจะมีสาธิตให้ดูครับ
ได้ค่ะ
เจ๋งมากครับ
โซนนี้เรียกว่าโซนอะไรคะพี่ไอ
เรียกว่า Aroma DIY Workshop
อื
นะครับ
ม
ก็อยากให้ลูกค้าทุกคนเนี่ยสามารถทำถุงหอมก็เรียกว่า
ค่ะ
Sachet DIY
Sachet DIY
อืม
เป็นอโรมาส่วนตัวกลับไปบ้านนะครับ
ค่ะ
ซึ่งไอ้ sachet นี่มันมีประโยชน์ยังไงก็คือเป็นถุงหอมกระจายกลิ่นเอาไปวางข้างหัวนอนนะในตู้เสื้อผ้าในรถอะไรก็ได้เนี่ยแล้วจะเป็นกลิ่นที่เราถูกจริตกับเรานะครับซึ่งที่นี่เราจะแบ่งหมวดหมู่ของกลิ่นเป็นทั้งหมด6หมวดด้วยกันนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กลิ่นออกดอกไม้
อือหือ
นะครับออกสมุนไพร
อือหือ
นะครับ ออกที่มันเป็นฟรุตตี้ส้มๆหน่อยแล้วก็ออกมาเป็นมิ้นท์
อืม อืม
แล้วก็เป็นเปลือกไม้เป็น wood นะฮะแล้วก็เป็นฟิวชั่น
ค่ะ
นะครับแต่ละคนเนี่ยสามารถจะเลือกกลิ่นที่ถูกจริตตัวเองนะครับมันจะมี
โอ้
top note middle note แล้วก็ base note
อ๋อ
นะเราสามารถเลือกสัดส่วน3อันที่เราชอบ อย่า50-50นะเพราะมันจะไม่
ค่ะ ไม่เด่น
มันจะไม่เด่นสักอันหนึ่งนะฮะ
อ่ามันจะไม่ balance
ตัวที่1เนี่ย 60% ตัวที่2เนี่ย 30 3หยดอันสุดท้าย1หยด
ก็คือ3หยด อา
อืม
แล้วก็วิธีทำนะครับ
ค่ะ
ตักนี่อันนี้เขาเรียกเป็นหินภูเขาไฟนะครับหินภูเขาไฟมันจะมีฤทธิ์
หินภูเขาไฟ
ดูดซับน้ำหอม
อ่า มันจะซึมซับน้ำอะไรอย่างงี้
มันจะซึมเข้าไปแล้วมันก็จะค่อยๆกระเหยออกมานะครับก็ตักหินภูเขาไฟประมาณ3ช้อนแบบนี้
อ่า
ช้อนค่ะ
นะครับเสร็จแล้วธัญญากับนาธานก็เลือกกลิ่นที่เราชอบเนี่ยมีทั้งหมด24กลิ่น
อือฮึแล้วก็หยด ค่ะ
โอ้
นะครับสมมุติพี่จะเอาฟรุตเอาใส่ส้มนำ
เยอะจริง
ส้มนี้ก็ประมาณ6หยด
ค่ะ
สมุนไพร3หยดอันที่2นะครับแล้วก็
ค่ะ สุดท้ายดอกไม้ 1หยด
ดอกไม้ดอกไม้หยดเดียวอย่างนี้นะครับ
ได้เลยค่ะ
พอเสร็จแล้วเราก็คลุกให้เข้ากันแล้วก็เทลงในไอ้ซอง sachet อันนี้เทเข้าไปนะครับพอเสร็จแล้วก็ปิดฝาให้ดีแล้วก็ใส่เข้าไปในนี้ครับใส่ในถุงอันนี้
ค่ะ อืม
ใช่ไหมทุกอย่างก็จะเป็นกลิ่นนี่เอากลับ
อืม
นั่นไงอุ๊ยง่ายเลยอะกลิ่นส่วนตัว
บ้านเป็นส่วนตัว ใช่ไหมเอาไปแขวนที่ไหนก็ได้อย่างนี้ครับเดี๋ยวลองทำดู
ได้เลยค่ะ นี่นะจากวันนี้นะ หยด นี่นะคะ เมื่อกี้เลือก
อะไรอ่ะ
อันนี้ไอจะเอาหยดเดียว มันน่าจะลงไป5หยด ผิดสุดแล้วค่ะพี่ไอ
โอ้หนักเลย
คือตอนแรกอะไอจะเอาสมุนไพรก่อนแล้วก็ตามด้วยเป็นไม้แล้วก็ fruity แต่ตอนนี้ fruity น่าจะนำ fruity นำเลยค่ะ
ใช่
สงสัยธรรมชาติอยากจะให้ fruity นำ ไออาจจะเป็นคนน่ารัก
<laughs>
ของ you เอากลิ่นอะไรนำ
Herbaceous สมุนไพร
เมื่อกี้ก็จะเอา herb นำอะค่ะแต่ตอนนี้
มันได้กลิ่นแล้วสดชื่น
fruity นำแล้วค่ะนำโด่งเลย เสร็จแล้วค่ะ ให้ดมของไอ
เอ้ยหอม หอม fruity fruity มากเลย
fruity เป็นวันหยุดอีกหนึ่งวันที่ฮีลใจได้ดีมากๆเลยนะคะเพราะได้ชาร์จพลังจากการนวดและกินอาหารอร่อยๆที่ดีต่อสุขภาพแถมยังได้ถุงหอมอโรมากลับบ้านอีกด้วยค่ะ ใครอยากสัมผัสประสบการณ์แบบนี้มากันได้ที่บ้านยาหอมแซนทิสนะคะอยู่แถวแยกคอกวัวเปิดตั้งแต่เวลา 10 โมงเช้าถึง 3 ทุ่มนะคะปิดทุกวันจันทร์ค่ะแล้วกลับมาเจอกันใหม่วันหยุดนักขัตฤกษ์หน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ